วันนี้ Teachdent shared จะพาคุณครูทุกท่านไปรู้จักกับไวท์บอร์ดออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์นะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ อยากให้นำไปใช้กันนะครับ ไวท์บอร์ดออนไลน์สุดเจ๋งสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลเว็บไซต์ Whiteboard.chat ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ หลังจากเราก้าวเท้าออกจากบ้าน gnery.com นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณครูเนี่ยมารู้จักกับเว็บไซต์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วต้องบอกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยฟรีด้วย สุดยอดด้วย เจ๋งด้วย และใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Whiteboard.chat นะครับ Whiteboard.chat เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในเว็บไซต์ Whiteboard.chat เนี่ยมีอะไรที่เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการเรียนการสอนได้บ้าง แต่แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่า Whiteboard ออนไลน์ในเว็บไซต์นี้เนี่ยใช้งานง่ายแล้วก็มีเครื่องมือให้เลือกใช้ค่อนข้างหลากหลายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันจริงๆว่าเป็นแบบที่กระซิบไว้หรือเปล่า ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งก่อนไปรับชมกันต่อนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ไปรับชมกันต่อเลยเลยครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ Whiteboard.chat นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะพามารู้จักในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ถึงข้อมูลสำคัญ และสุดท้ายนะครับจะพาไปสมัครสมาชิกแบบฟรีๆนะครับ หลังจากที่เข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับคำภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่า Free Interactive Online Whiteboard for Teacher and Student นะครับ ก็คือ Whiteboard ออนไลน์สำหรับคุณครูและนักเรียนที่สามารถทำงานร่วมกันนะครับในห้องเรียนแบบดิจิตอลหรือว่าห้องเรียนออนไลน์ได้ แต่ในแบบ onsite ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดคุณครูมีอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กแล้วนักเรียนมีโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะสร้างกิจกรรมแบบมีปฏิสัมพันธ์ โดยใช้ Whiteboard.chat ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับ แนะนำให้คุณครูที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้กดดูคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าความสามารถของเจ้า Whiteboard.chat เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็อยากให้ดูคลิปตรงนี้ เพื่อที่จะได้เข้าใจภาพรวมของเว็บไซต์นี้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็เลื่อนลงมาต่อนะครับ พอเลื่อนมาถึงตรงนี้เจอ 3 ข้อความที่น่าสนใจมากครับ Connect Collaborate แล้วก็ Share นะครับ Connect ก็คือการเชื่อมโยงกันนะครับ Collaborate คือการทำงานร่วมมือกันนะครับ ร่วมมือร่วมใจทำงานกัน แล้วก็สามารถที่จะแชร์ กระดานไวท์บอร์ดเนี่ยไปให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังบอกว่าไวท์บอร์ดเนี่ยสามารถที่จะรองรับทุกอุปกรณ์เลยนะครับ All device ไม่ว่าจะเป็น mobile phone สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มแชร์ไวท์บอร์ดให้กับ คุณครูนะครับ หรือว่าแชร์ไวท์บอร์ดให้กับนักเรียนได้นะครับ ใครที่เคยใช้ไวท์บอร์ดเว็บอื่นก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับ เวลาคุณครูมีการเขียนอะไรลงไปในไวท์บอร์ดเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนใน หน้าจอของนักเรียนด้วยนะครับ ก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าคุณสามารถใช้งานฟรีแบบไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แบบไม่ต้องลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่ เรามีการใส่ลงไปในกระดานไวท์บอร์ดเนี่ย มันจะถูกหายเมื่อเราปิดเว็บไซต์ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณครูสอนชั้นป.3 นะครับ แล้วสอนป.3 3 ห้อง สมมุติว่าสอน 3/1 เสร็จแล้ว แล้วไม่ได้สมัครสมาชิกปิดไปปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราขีดเขียนลงไปหรือว่ารูปภาพสื่อต่างๆ ที่เรานำมาลงเนี่ย มันก็จะหายไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปสมัครสมาชิกกันนะครับ เพราะถ้าเกิดสมัครสมาชิกเนี่ย สิ่งที่เราทำลงไปในไวท์บอร์ดเนี่ย มันจะถูกบันทึกไว้นะครับผม แล้วก็รองรับนะครับนักเรียนถึง 100 คนด้วยกันนะครับ นี่เขาบอกว่า what up to 100 student working นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบ real time นะครับ real time ก็คือครูเขียนอะไรลงไปตอนนั้น นักเรียนก็เห็นตอนนั้นเลย กับอีกอันหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ คือสามารถใช้งานที่คุณครูเขียนลงไปก่อน แล้วนักเรียนไปดูย้อนหลังได้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบไม่ประสานเวลา asynchronous นะครับ แล้วก็คุณครูเนี่ยสามารถ Teacher can join a student เพื่อสร้างกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม หรือจะทำงานเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับ โอ้ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าแบบฟรีๆนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราจะสมัครใช้งานแบบฟรีๆนั้น สามารถใช้งานอะไรได้บ้าง และมีข้อจำกัดอะไรบ้างครับ โอเคครับ อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ ถ้าเราอยากที่จะดูแผนราคา อยากดูว่าแบบฟรีใช้งานอะไรได้บ้าง แบบโปร แบบพรีเมียม แบบอื่นๆ ต้องเสียเงินเท่าไหร่ และใช้อะไรได้บ้าง จะอยู่ที่เมนู pricing ครับ ซึ่ง pricing เนี่ยไม่อยู่บนสุด ก็จะอยู่ล่างสุด หรือไม่ก็อาจจะอยู่ทั้งสองที่นะครับ ในที่นี้ผมจะกดที่ด้านบนนะครับ pricing กด1ครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็จะเจอกับแผนราคาอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ ทั้งหมด 5 อัน แต่เราจะสนใจเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นก็คือด้านซ้ายมือสุดนะครับ ด้านซ้ายมือสุดเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือการสร้าง 10 คลาสนะครับ หรือว่า 10 บอร์ดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ในอนาคตอาจจะลดลงก็ได้ แต่ตรงนี้เขียนไว้ว่า 10 class board นะครับ แล้วก็นะครับ เอาที่ได้ก่อนนะ เอาที่สามารถทำได้ก่อนนะครับ สามารถที่จะเชิญนักเรียนนะครับ มาทำงานร่วมกันได้ สามารถที่จะเป็นนะครับแชร์ใน community ได้ แล้วก็นะครับสิ่งที่ครูบันทึกนะครับ หรือว่าเขียนลงไปในไวท์บอร์ดเนี่ยจะมีอายุอยู่ 7 วันด้วยกันนะครับ จะมีอายุอยู่ 7 วันด้วยกัน อาจจะเป็นทั้งข้อดี แล้วก็ข้อจำกัดด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่านะครับหลายๆท่านอาจจะใช้งานเลยโดยไม่ต้องเข้าระบบก็ได้นะครับ สอนไปคาบต่อคาบแบบนั้นก็สามารถทำได้ คือใน 1 สัปดาห์ก็ 7 วันพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะพอดีนะสำหรับการสอนในระดับชั้นหนึ่งที่ครูสอนหลายห้องนะครับ พอทำห้องหนึ่งปุ๊บอีกวันหนึ่งสอนห้องต่อไปมันก็ยังอยู่นะครับ มันอยู่ใน 7 วันพอดี อันนี้น่าจะถือว่าโอเคนะครับสำหรับแบบ educator หรือว่าแบบฟรีนะครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดบ้างนะครับ ที่ต้องยอมรับ ถ้าเกิดไม่ยอมรับก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่มันมีอะไรถึงขั้นขนาดว่ามันทำให้เราใช้งานไม่ได้นะครับ มันใช้งานได้จริงๆนะครับ อย่างแรกเลยที่จะเจออาจจะเป็นสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆก็คือโฆษณาครับ แบบฟรีจะมีโฆษณาขึ้นด้วยนะครับ อันนี้อาจจะต้องยอมรับนะครับ แบบฟรีนะครับ ไม่สามารถเก็บผลการเรียนรู้ของนักเรียนได้ เวลาที่คุณครูแชร์ให้กับนักเรียนนะครับ และนักเรียนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับกระดานไวท์บอร์ดของครู อาจจะเป็นการมาขีดมาเขียนมาตอบนะครับ มันไม่สามารถเก็บผลคะแนนของนักเรียนได้นะครับ แล้วจะเห็นว่าแบบฟรีเนี่ยไม่สามารถที่จะ add co-teacher ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนะครับ น่าจะ import เสียงไม่ได้ แล้วก็คุยเป็น video conference ไม่ได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะสนทนาด้วยเสียงหรือว่าโทรหากันไม่ว่าเป็นแบบ audio หรือว่าแบบวิดีโอก็ไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดที่ต้องยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ส่วนอันอื่นๆ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูกันแล้วกันนะครับ ในคลิปของ Teachdent Share ตั้งแต่คลิปนี้ และอีกสัก 2-3 คลิปเนี่ยจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของฟรีๆเท่านั้น โอเคครับ ทีนี้เราไปลองสมัครสมาชิกพร้อมกันนะครับ โอเคครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าคุณครูสามารถใช้งานได้เลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วไม่อยากจะรอคลิปต่อไปเนี่ย ก็สามารถลองใช้งานด้วยตนเองก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้ โดยการกด Start Class หรือกด Quiz and Sample Class ได้เลย 2 ปุ่มนี้สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะสมัครสมาชิกนะครับ เราจะกดไปที่คำว่า Login and Manage Board นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการเข้าระบบอยู่ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็คือ Sign in with Google แบบที่ 2 คือ Sign in with Microsoft และแบบที่ 3 คือการกรอกอีเมลกับ Password เองนะครับ ในที่นี้ผมจะลงทะเบียนนะครับด้วย Google นะครับ ก็กดไปที่ Sign in with Google นะครับ หลังจากที่เรากดเลือกอีเมลแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับ ก็คือพร้อมแล้วนะครับในการที่จะสร้าง Whiteboard นะครับ Start Teaching นะครับ Start Collaborating ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตกดกากบาทไปนะ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าใครสนใจเพิ่มเติมและอดใจรอไม่ไหวนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณครูท่านสามารถที่จะไปทดลองใช้ทดลองเล่นได้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนรู้กันต่อที่คลิปหน้า ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share นิดนึงด้วยการนะครับ ขอเลย อ้อนวอนเลย เชิญชวนเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1 กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้แบบ step by step แบบละเอียดเลย แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ใครสนใจและรอไม่ไหว ผมมั่นใจว่าคุณครูทุกท่านสามารถนำไปใช้ก่อนได้ ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ